เต๋าทีวีพูลเคลื่อนไหวถึงเบสสำหรับเบสรักวนีที่ลบรูปคู่กับหนุ่มตงตงกฤษกรออกจนเกลี้ยง และเพจ Facebook คำสิง Family Channel ก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงโลโก้ ซึ่งในก่อนหน้านี้โลโก้ของช่องได้มีการภาพการ์ตูนที่มีพ่อบาสสมรัก คุณแม่ สาวเบส และน้องชายหนุ่มตงตงอยู่ร่วมเฟรมเดียวกันค่ะ แต่ล่าสุดโลโก้ของช่องได้ลบภาพการ์ตูนของหนุ่มตงตงออกเหลือเพียงครอบครัว4คำสิงคนเท่านั้น และต่อมาเต๋าทีวีพูลก็ได้เผยถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ผ่านทางรายการ Big Bear Channel โดยมีช่วงหนึ่งเต๋าทีวีพูลได้บอกว่า คือชีวิตเด็กต้องปล่อยให้มันไปตามครรลอง เด็กสองคนถ้าให้ผู้ใหญ่เข้าไปวุ่นวายเกินไปมันก็ไม่ได้ เด็กมันไม่ได้เอาเด็กมันกลัว และต่อมาพิธีกรคู่ถามว่าประเด็นที่ฝ่ายชายไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อ เต๋าบอกว่าเป็นซะอย่างนี้ใครจะอยู่ละเขารู้กันทั้งตึกนะ สงสารเบส เบสเก่ง หาเงินเก่งมีความสามารถ และบางตอนเต๋าบอกว่า เราเป็นคนดัง ยิ่งขู่ทำร้ายร่างกายก็ยิ่งอันตรายค่ะ